สวัสดีค่ะ ชุดตะลุยฮานอยนะคะ ก็มาอัปเดตให้ในวันเสาร์นะคะ วันนี้นะชุดตะลุยฮานอยนะคะ มีฮานอยพิเศษธรรมดา VIP นะคะฮานอยพิเศษตอน 5 โมงครึ่งธรรมดาตอน 6 โมงครึ่งและ VIP ตอนทุ่มครึ่งนะคะ ก่อนอื่นเลยนะต้องมีคำเตือนนะคะ การจัดทำชุดตะลุยฮานอยเป็นการคำนวณตามหลักสถิติ ความน่าจะเป็น เพื่อความสนุกสนานตื่นเต้นเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ID Line นะคะ Pamon6969win win อันนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นี่นะคะ ID Line Pamon6969win win นะคะอ่ะไปดูกันนะคะว่า วันเสาร์นะคะ วันเสาร์ที่ 26 ให้เลขอะไรนะ แต่ก่อนอื่นนี้ต้องไปดูของเมื่อวานนะ เมื่อวานนี้นะเลขของเรานะก็บอกเลยนะคะว่าหลุดนะคะต้องหลุดเลยนะคะ เพราะว่าทั้ง 3 รอบไม่มีเลยนะคะ ก็เป็นธรรมดานะของสูตรนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ต้องสู้ต่อไปนะคะสู้ต่อไปในวันที่ 26 วันเสาร์นะคะเรามาดูนะคะว่า ได้ชุดอะไรนะ ชุดตะลุยฮานอยของเรานะ เลขเด่นก็มี 307 195 นะคะ แล้วก็จับชุดได้ 31 39 35 01 09 05 71 79 75 นะคะ ชุดนี้ชุดเดียวนะคะ ไปตะลุยฮานอยนะคะ พิเศษธรรมดา VIP นะคะใช้ชุดนี้ชุดเดียว แต่ถ้าใครชื่นชอบที่จะเล่น 3 ตัวนะคะ ใครที่ชื่นชอบจับ 3 ตัวนะคะ คุณสามารถนำ 3 0 7 1 9 5 ไปจับ 3 ตัวได้เลยนะคะ ส่วนที่ไฮไลท์ไว้ให้นะคะ ก็เป็นตัวเด่นนะคะ ที่ไฮไลท์ไว้ให้ก็เป็นตัวเด่นนะคะ แต่ถ้าใครที่ ชอบนอกเหนือจากนี้นะ คุณก็สามารถที่จะ นำ เอาตัวที่ ไม่ได้ไฮไลท์นะคะนำไปลงทุนได้ แต่ทั้งหมดนะคะก็เป็นตัวเด่นนะคะ เราก็นำไปใช้ ลงทุนนะคะพิเศษธรรมดา VIP ในวันที่ 26 นะคะกันยาวันเสาร์นะคะ นะคะดูอีกทีหนึ่งนะคะ ชื่นชอบกันไหมนะคะ ว่าจะเป็นเลขตัวไหนนะคะ เราก็จับไปได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ คงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ในทุกๆวันในทุกๆคนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามนะคะ ก็จะลงให้ทุกวันนะคะ วันนี้เท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ